สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน คลิปนี้จะนำเสนอการต้มพะโล้ขาหมูกับไข่แบบบ้านๆนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำขาหมูไปล้างให้สะอาดก่อน ส่วนที่เห็นในถ้วยเล็กๆนั้นคือผงพะโล้นะคะ การทำพะโล้ให้อร่อย สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ต้องมีสามเกลอค่ะ ซึ่งสามเกลอประกอบไปด้วย รากผักชี พริกไทยเม็ด แล้วก็กระเทียมค่ะ แต่ของหญิงมอไม่มีพริกไทยเม็ด จะใส่พริกไทยป่นไปเลยนะคะ พริกไทยป่นของหญิงมอจะเป็นพริกไทยดำค่ะ เราจะนำสามเกลอนี้มาโขลกรวมกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะสักเล็กน้อย ตั้งไฟกลางค่ะ นำสามเกลอที่โขลกแล้วลงไปผัดในน้ำมันให้หอม จากนั้นจึงเติมน้ำลงไปแล้วใส่ผงพะโล้ เมื่อน้ำเดือดเต็มที่แล้วจึงใส่ขาหมูลงไปค่ะ เติมซีอิ๊วดำเพียงเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เมื่อแกะไข่จากที่เราต้มเตรียมไว้แล้วก็ใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ พะโล้บางสูตรก็จะใส่น้ำตาลปิ๊บไปด้วย แต่หญิงมอไม่ชอบรสหวานค่ะ ก็เลยไม่ใส่น้ำตาลนะคะ นี้ขาหมูเปื่อยแล้วค่ะ เราก็ปิดไฟนะคะ พะโล้หม้อนี้พร้อมที่จะตักเสิร์ฟแล้วค่ะ รับรองว่าพะโล้หม้อนี้จะไม่เลี่ยนค่ะ อย่าลืมเตรียมต้นหอมและผักชีเพื่อที่จะโรยหน้าด้วยนะคะ นี่คือหน้าตาของพะโล้ขาหมูใส่ไข่ของหญิงมอค่ะ เพื่อนๆมาชิมพะโล้สูตรบ้านๆด้วยกันนะคะ ชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ